รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ETDA จับมือ partner ภาครัฐเอกชน และ Tech Provider ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เปิดตัว SME Growth สองพันยี่สิบห้า พลิก SME ไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืน เดินหน้ายกระดับ SME ในภาคกลางและภาคอีสาน พร้อมสู่โอกาสด้วย เอ ไอ และ Digital Transformation จัดเต็มหลากหลายกิจกรรมเพื่อ SME ทั้ง Business Matching เวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำธุรกิจจากผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลและผู้นำองค์กร เปิดรับสมัคร SME ร่วมโครงการแล้ววันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อยากให้ SME นะครับหรือว่าผู้ที่สนใจนะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับปีนี้เนี่ยจะเป็นการทดลองจะจัดได้แค่ สาม จังหวัดครับปีหน้าเนี่ยก็จะมีการดำเนินการเพิ่มเติมแล้วก็จะไปครบทั้ง สี่ ภาคจริงๆทั้ง สี่ ภาคมีศักยภาพเพียงแต่ว่าทรัพยากรเราอาจจะจำกัดเป้าหมายของกระทรวงนะฮะก็คือว่าอยากที่จะให้ SME บ้านเรารวมถึง Micro SME ด้วยเนี่ยมีการเอาดิจิทัลไปใช้เพิ่มมากขึ้นครับ